สวัสดีค่ะ เมนูนำเสนอวันนี้ ครัวบ้านลัคนาทำน้ำส้มปั่นค่ะ น้ำส้มปั่นผสมน้ำผึ้งก็จะประกอบด้วยส้มแกะเมล็ดข้างในออกนะคะ แล้วก็น้ำผึ้งน้ำต้มสุก แล้วเกลือเล็กน้อยค่ะ น้ำส้มใส่ในโถปั่นนะคะ ส้มนี่แกะเมล็ดข้างในออกทั้งหมดนะคะ แล้วก็ใส่น้ำปรุงน้ำต้มสุกค่ะ แล้วก็เกลือเล็กน้อยเพื่อจะให้รสกลมกล่อมนะคะ แล้วก็เติมด้วยน้ำผึ้งน้ำผึ้งนี่ตามชอบนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็ปั่นให้ทุกอย่างเข้ากัน ให้ทุกอย่างเข้าเนื้อกัน แล้วก็พร้อมดื่มค่ะ เทใส่แก้วทรงสูงแล้วพร้อมดื่มค่ะ สดชื่นมากค่ะ เป็นน้ำส้มปั่น เป็นน้ำส้มสดปั่น ดีต่อสุขภาพค่ะ ชื่นใจ ดื่มแล้วชื่นใจมากค่ะ แช่เย็นยิ่งอร่อยค่ะ เนี่ยค่ะ ปั่นให้ทุกอย่างให้เนื้อส้มเข้ากัน เป็นเนื้อเดียวจะได้ทั้งวิตามินซีและเส้นกากใยจากผลส้มด้วยนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ทำแบบคั้นค่ะ เราปั่นไว้ทุกอย่างจะปั่นเป็นเนื้อเดียวกัน สารอาหารก็จะอยู่ในนี้หมดค่ะ เนี่ยค่ะ ใส่แก้วทรงสูงแล้วพร้อมดื่มค่ะ น้ำส้มปั่น จากครัวบ้านลัคนา สดชื่นมากเลยค่ะ ค่ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ น้ำส้มปั่น จากส้มสดค่ะ ลองทำดื่มกันดูนะคะ น้ำส้มปั่นจากครัวบ้านลัคนาค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครัวบ้านเรานะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ